ทุกคนวันนี้ก็จะมาด้วยเรื่องของปืนนี้ครับ นี่ครับนี่ skin เนี่ย มันสามารถถือในด้านล็อบบี้ครับมันก็เหมือนกับมัน skin ปืนนี้เหมือนกับมันมาคู่กับกล้ามเฮ้ยสักม่วงครับ ดูดิทองม่วง โอ้โห ก็จะมาเนี่ยถือหน้าล็อบบี้ได้ก็จะมาเรียกกับซักกี้ให้ดูครับ ผมมั่นใจว่ามันเป็นไงไปครับ นะครับคนวันนี้ก็จะมาเล่นกันครับ ไป
ชักกี้ก็ถือไปด้วยนะ
เพื่อนไปเล่นเลยไปเล่นเล่นเล่น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดกดอย่าเพิ่งกด ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับไปกดเลยเพื่อน
ก็เลยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
จะจับตอนที่อยู่ใน สมรภูมิก่อน ตอนนี้ก็ใช้ตัวละครผู้หญิงครับ ไป ก็ ทุกคนเชื่อผมดิ ตอนนั้นผมอยู่ในยานอ่ะผมเจอระเบิดล้วนๆนะครับ แต่ตอนผมอยู่ในยานผมเจอระเบิดล้วนๆนี่เฮ้ยพูดถึงก็มาเลยครับนี่
ปืนแล้ว
ดู skin เนี่ยครับ พูดถึงก็มาเลย ก็อยากเจอเราไงอะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็จะเล่น MP40 ก่อนครับเพราะ MP40 มันลั่นครับเหมือนกับลูกซอง เหมือนซักกี้จะยิงใครบางคนครับ ซักกี้ครับมึงยิงมั่วปะหรือเปล่า ซักกี้ยิงไม่หยุดเลย ยิงใครเอ้ยสวยซักกี้ โอ้ยเนี่ยในกล่องตรงนู้น เฮ้ย
ดูดิ
ดูดิ แตก เฮ้ย ดูดิ เฮ้ยสวย สวย ทุกคนสวยสวยสวย แต่ตอนนี้เบอร์สองเฮ้ย เบอร์สองระวังเพื่อน นี่ก็ไปเจอเดอะบอร์ดในเบอร์สองก็ไม่ต้องระวังหรอก ก็ไปเจอเดอะบอร์ดครับน้อง ครับทุกคนผมเทพขนาดไหนผมไม่ได้แรงน้อยนะผมอยู่เดอะบอร์ดสองดาวไม่เชื่อ มันอยู่เดอะบอร์ดสองดาว ถามว่า ผมอยู่เดอะบอร์ดสองดาวผม จริง เฮ้ย
เฮ้ยพูดปั๊บก็เจอปั๊บเลย
อะไร นี่เอ็มเจอแล้วครับเนี่ย skin ปืนหน้าแบบนี้ไม่ได้มาเจอแล้วครับ
ไม่ต้องเจอครับ ที่ว่าเขาตกเนื้อรถกระบะซิ่งเลย
ตอนแรกที่มันถือ AK ครับ ปัดไฟออกทำงานแล้วครับนี่ โอ้แรงครับ ปัดไฟออกทำงานครับนี่ เฮ้ยลงครับ <coughs> จักกี้ สักกี้ จักเอ๊ะ ก็กำลังหากระสุนนะครับ22 22กระสุนเองอะ เออ แตก มาดิตัวเออโดนดิ
Triple kill.
ได้กระสุนมาเยอะพอสมควรเลย
กระสุนลูกซองมาเยอะเลยกระสุนคนเลย
โอ้โหกระสุนลูกซองมันก็มี ผมไม่มีกระสุนลูกซองทุกคน ทิ้งของก่อน
น่าดูสิปืนของมันนี่นะดู
เออ เสียงปกตินี่
ทิศทิศ มาเสียงติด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 
เออ
เกินไปหรือเปล่า
แจ็คกี้ก็ได้เริ่มพูดครับแจ็คกี้อะ ผมเจอซองทวงครับก่อนนี้ ผมไม่มีลูกกระสุนครับเป็นมัน แจ็คกี้มี62อ่ะแบ่งผมได้ไหมแจ็คกี้ อาจารย์แจ็คกี้แบ่งผมได้ไหม เอาแจ็คกี้อ๋อแจ็คกี้พอละ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใครตายวะ เฮ้ย เพื่อน เชียร์คนด้วยนั่นน่ะ
Quadra kill.
เฮ้ยมันคิวเราเพื่อน อะไรอะ
ไม่ได้ดูเบอร์หนึ่ง
เพื่อนมันคิวเราเพื่อน
น่าดูเบอร์หนึ่ง
โอ้ไม่ใช่มันพูดย้ำเลยคน
ดู เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเขาเดินหลุดแต่ปรากฏเขา เบอร์หนึ่งเขาเดินหลุดเน็ตหลุด
ส่วน
โอ้ยอย่าว่าประการ
ถ้าเบอร์ช่วยได้เบอร์สี่
เลย
เบอร์สี่ในหลุดเบอร์สี่ในหลุดได้นะ
สิก็เน็ตหลุดแล้วเอาเบอร์สี่หลุด น้าบอกหัวเอา
เนี่ย ปอ
เฮ้ย จะระปอดเหรอ
เนี่ย สบายแล้วนี่เป็นกัน
เฮ้ย ผมจะไปได้
ปอ
ผมจะไปให้ถึงครับเฮ้ยแบ่งผมด้วยเพื่อน คืออะไรวะคืออัปเกรดด้วย ขออะไรวะ ทำไม ไหนก็บอกหมดแล้วโอ้ หมดกันเลย ไปครับ ดูกันจักกี้จะพาไปไหนครับ เดี๋ยวทิ้งของก็ไม่ได้ ทิ้งไปสองกัน
ไปที่คลังแสงไอเทม
อะไรวะ อะไรครับน้อง
ไปที่ตรงนั้น
ตรงนั้นเหรอ
ใช่ ไม่ได้ไปหรอก
นี่เหรอ
ใช่
บ้านนี่เหรอ
ใช่
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เอา ไอเทน มึงบ้าหรือเปล่าจะทุกตะกี้หลอนเร็ว อ๋อ อ๋อกองศพเหรอ
ใช่
ไม่มีอะไรครับเพื่อน
ไม่เจอ
อ๋อไปชี้เบอร์หนึ่งเหรอ เบอร์หนึ่งเลยหลุดครับ
ไม่ใช่
<laughs>
ไปที่ว่านี่มาเนี่ย
อ๋อมันนี่เหรอ
ใช่
อ๋อ แล้วปุยแล้วไป เฮ้ย ใจหนึ่งผมอยากเล่น เนี่ยอยากเล่น
มา
นี่มากเลย แต่เรื่อง skin นี้มันเท่เนี่ย แต่เรื่อง skin นี้มันเท่ เดี๋ยวแอคเบอร์สองเฮ้ยเบอร์สองมี bot มา
ตามไปเจอ
ของอยู่นี่
อวด skin เลยนี่ เอา skin ไปก็เหตุการณ์ดูเดือดเลือดพล่าน เกิดขึ้นนะครับทุกคน เฮ้ย น้องผมมาตึงจริง
ไปบ้าน
ผมรัดคิวน้องครับจังหวะนี้
เอ้ยพี่เจ๊
รัดคิวครับรัดคิวรัดคิว รัดคิว มา กันได้เท่าไหร่มาครับได้เท่าไหร่ บวกสองเองเอ้าอะไรทุกคน เมื่อกี้ผมนี่นะ ผมบูยากตั้งนานมันบวกสองเอง รอเล่นแต่ตอนที่ทุกเห็นผมอะไรวะผมเจอบอทอันนั้นบวกทั่วไป แล้วผม <laughs> แกล้งคนดูแล้วค่ะ เดี๋ยวผมจะแกล้งคนดูอีก ไม่เฉลยหรอกว่าคนว่าแกล้งยังไง